หน้ากากอนามัยชนิดผ้าที่จะนำมาแจกให้ประชาชน สิบ ล้านชิ้น มีคุณลักษณะผ้าตามประกาศกระทรวงอุตสาหกรรมกำหนดค่ะ และผ่านการรับรองมาตรฐานจากสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอ สามารถป้องกันฝุ่นละอองขนาดเล็กและการไอจาม การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สามารถซักแล้วใช้ซ้ำได้มากกว่า สิบห้า ครั้งนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเปิดเผยว่าจะแจกให้กับประชาชนในพื้นที่เสี่ยง อย่างกรุงเทพมหานครจำนวน ห้าล้านหกแสนชิ้นค่ะ จะยึดตามข้อมูลของกรมการปกครอง ตามบัญชีรายชื่อในทะเบียนบ้าน หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง ชิ้น ส่วนพื้นที่เสี่ยงในปริมณฑลจะแจก สองล้านห้าแสนชิ้น ที่เหลือจะจัดสรรในบางจังหวัดของภาคใต้นะคะ เช่นที่นราธิวาส ภูเก็ต ผ่านทางผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะโดยหน้ากากผ้าล็อตแรกจำนวน หนึ่ง ล้านชิ้น คาดว่าจะถึงบ้านประชาชนภายในวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนี้ โดยไปรษณีย์ไทยจะเริ่มจัดส่งวันที่ แปด เมษายนนี้เป็นต้นไป และจะจัดส่งทุก สิบห้า วัน ครั้งละ สองล้านห้าแสนชิ้น และจะครบทุกพื้นที่ สิบ ล้านชิ้นภายในเดือนพฤษภาคมค่ะ
ส่งให้ทาง ประชาชนถึงบ้านไม่ต้องมารับที่ กระทรวงหรือไม่ต้องไปรับที่ทาง ทางที่อื่นนะครับมันส่งถึงที่นะครับ ก็จะเป็นการสะดวกต่อประชาชนหน้ากากอันนี้เป็นหน้ากากผ้าสามารถซัก แล้วก็ กลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ
ขณะที่งบประมาณที่จัดผลิตอยู่ที่ หกสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ เพิ่มขึ้นจากเดิม หกสิบห้า ล้านบาท เพราะต้นทุนการผลิตค่อนข้างสูง เฉลี่ย เจ็ด บาทต่อชิ้น ขณะที่หน้ากากอนามัยที่ปรับตามการบริหารจัดการใหม่ของศูนย์โควิด สิบเก้า เริ่มทยอยถึงจังหวัดเลยแล้ว แปดพัน ชิ้น คณะกรรมการบริหารจัดการหน้ากากอนามัยและเวชภัณฑ์ของจังหวัดเลยได้ตรวจนับและทำบัญชีส่งมอบให้ทั้ง สิบสี่ อำเภอโดยกลุ่มแรกเป็นกลุ่มที่ปฏิบัติหน้าที่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยโดยตรง กลุ่มที่สองให้กับผู้ปฏิบัติงานบริการใกล้ชิดประชาชน กลุ่มที่สามเป็นกลุ่มที่ปฏิบัติงานเสี่ยง กลุ่มที่สี่คือกลุ่มที่ได้รับเชื้อและมีปัญหารุนแรง ได้แก่ผู้สูงอายุ ผู้ที่มีโรคประจำตัว ผู้พิการ เช่นเดียวกับที่อุดรธานีนะคะ นายปราโมทธัญพืชรองผู้ว่าราชการจังหวัดและคณะผู้รับผิดชอบบริหารจัดการหน้ากากอนามัย ร่วมรับหน้ากากอนามัยส่งไปยัง ยี่สิบ อำเภอค่ะ โดยยืนยันว่าจะบริหารจัดการให้ทั่วถึงโดยเฉพาะกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ และกลุ่มที่มีความเสี่ยงค่ะ